ความว่างในพระพุทธศาสนาคืออะไรคะ
อันนี้ก็เข้ามาสู่หลักธรรมละ ความว่างก็คือภาษาพระเรียกว่าสุญญตา สุญญตาเป็นปัญญา ความว่างในระดับนี้เนี่ยเป็นปัญญาเป็นความรู้ไม่ใช่ความรู้สึก ไม่ใช่คิดเองเออเองทำใจให้มีความว่างอย่างนั้นไม่ใช่ อันนี้เป็นความรู้ความเข้าใจเข้าใจอะไรครับ เข้าใจระบบความเป็นไปของธรรมชาติ คือความเป็นอนัตตา ว่าธรรมชาติเนี้ยมีตัวตนจริงแต่ไม่จริงแท้ ความเป็นอนัตตาเนี่ยมีตัวตนมีไหมมี แต่ที่มีเนี่ยไม่จริงแท้ ธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งความมีจริงแต่ไม่จริงแท้เราเรียกว่ามันเป็นมายา มายานี่ไม่ได้หมายความว่าไม่จริง มีจริง แต่มันตั้งอยู่ในความจริงนั้นได้ไม่ตลอด มันต้องเปลี่ยนแปลง มันต้องแตกสลาย มันต้องเปลี่ยนสภาวะไป ตัวเราก็มีความ เป็นจริงในระดับเนี้ยเราที่ปรากฏอยู่ในตลอดเวลาเนี่ยมีอยู่ แต่อีก1อาทิตย์1วัน2วัน มันจะเริ่มค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปละ ทุกสิ่งทุกอย่างบ้านรถสภาวะต่างๆ จิตใจเรายิ่งจิตใจเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงทุกเวลานาที ทรัพย์สิน ชื่อเสียง ความมั่นคง ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีสภาวะของการเปลี่ยนแปลงไป มีจริงอยู่ณในปัจจุบัน สภาวะเนี้ยในปัจจุบันย่อมลาดเอียงสู่ความแตกสลายเสมอ การที่เราเห็นธรรมชาติของความมีจริงแต่ไม่จริงแท้ และความมีจริงของตัวตนแต่ไม่จริงแท้เนี่ยคือปัญญาที่เห็นความว่าง ปัญญาที่เห็นความว่างแล้วปัญญาที่เห็นความว่างเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร การที่เราเห็นความว่างเนี่ยเป็นปัจจัยทำให้เราไม่เข้าไปยึดติด ไม่เข้าไปหลง ปัญญาที่ความไม่รู้ความไม่เที่ยงแท้ เราถึงอยากได้มันไงครับ เราถึงจะเอาให้ได้ ตีอกชกตัวจะเอาให้ได้ พอไม่ได้ฉันก็เศร้า แต่คนที่เขาเห็นความไม่เที่ยงเนี่ย จะเอาไปทำไมในเมื่อเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวมันสภาวะ เดี๋ยวมันก็ต้องแตกสลาย เขาจึงทำใจเป็นกลางๆได้ ไม่ใช่ว่าไปรังเกียจ แล้วก็ไม่ใช่ไปลุ่มหลงจะเอาให้ได้ แต่เขาจะเห็นว่าถ้ามีปัจจัยได้ก็ดี ถ้าไม่มีปัจจัยไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ความเห็นความว่าง ปัญญาที่เห็นความว่างเนี่ยจะปรับกายใจให้อยู่ในความพอดี นั่นก็คือทางสายกลางในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับ